โอ้ที่นี่คือ อ่า lobster นะครับ ที่เมืองมะริดนะครับ สดมากมากนะครับโอ้ยผมมาเจอตัวแดงตัวหนึ่งตัวอะไรเอ่ย นี่ครับ โอ้โหตัวใหญ่มาก แล้วก็มีกั้งนะที่ลูกค้าเขาสั่งไว้เขาจะใส่อย่างนี้ไว้นะครับนี่ครับ โอ้โห ยอด ลองจับดูได้ไหมตัวนี้ ลองจับดูนะครับ อือหือ ดิ้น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  จับขึ้นมาเลย หลุด กล้ามหลุดเลยหายแล้ว กล้ามหลุดของเขาเลย กั้งนะฮะกั้งตัวเป็นๆนะครับ มันไม่ยอมให้จับนะฮะกั้งนะครับ ผมต้องจับขึ้นมาให้ได้ ไปแล้วไปแล้ว อ๋อนี่เขาแพ็ค กั้ง พี่ต้องแพ็คด้วยเหรอเอาไปใกล้ๆไม่ไกลแพ็คเหรอ
แพ็คไปก็ดีพี่
อ๋อได้ได้
ไปเลยมาที่เราใช้ไปเยอะแล้ว ดีกว่า
ตัวใหญ่มากครับโอ้
ไปเยอะแล้ว
กั้งกั้งกั้งยังเป็นอยู่เลย อู้กั้งยังเป็นอยู่เลยครับ ทำไง อู้ ตัวเป็นๆเลยนะครับ ตัว อันนี้เดี๋ยวเป็นมื้อเย็นนะฮะทำซาซิมิกุ้ง lobster นะครับ สุดยอดเที่ยวสะใจไปทั่วโลกกับ Sunitjo Travel นะครับ ว้าว โอ้มันดิ้นมันดิ้น มันดิ้นนะครับ โอเคครับนิดนึงนะฮะ ผมสนใจมากครับเวลามาที่ไรผมก็ไม่พลาดที่จะดูตรงนี้นะครับ ก็แบบชอบมาก แล้วก็มีปลาด้วยนะ นี่เลยปลา นี่ ดูครับ ปลากระพง ลายดำนะฮะ แต่ผมไม่รู้ชื่อมันแน่นอนนะครับเพื่อนๆทราบก็เขียนคอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ครับปลากระพงลายดำมาก หรือว่ามันเป็นปลาเอ้ยปลาเก๋านะโทษทีครับ ปลาเก๋า ดิ้นไปดิ้นมาอยู่นะ เขาก็ให้อาหารมันเนาะ มันมากินเหยื่อครับ ก็เพื่อนๆมาเที่ยวเมืองมะริดนะฮะอย่าลืมนะครับก็มาเยี่ยมชมได้นะครับกับที่นี่นะฮะหรือว่าจะ ติดต่อผ่าน Sunitjo Travel ได้นะครับ กับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท SunitJo Travel ดอท คอม นะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ ชม ภาพสดๆแบบนี้นะครับแล้วก็ซื้อไป ทำกินที่ร้านอาหารได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปนึ่งเอาไปทำสุกทำปิ้งย่างทำซาซิมิก็ได้หมดนะครับ นี่ครับตัวใหญ่มากนะบอกนี่ครับ ตัวใหญ่มากเลย ไม่รู้สีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งมังกรเจ็ดสีแล้วก็ ลาย สีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับตัวนี้ดูนะ เขาบอกว่าต้องจับตัวมันนะครับเดี๋ยวไม่งั้นมันจะ จับแน่นๆนะครับเวลาจับ เนี่ยมันจะดีดนะฮะ ยอดนะครับ เนี่ย Sunitjo Travel อ่า ปู lobster lobster สุดยอด ปล่อยครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ Sunitjo Travel Channel ครับอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อนๆสวัสดีครับ